เบิ่งได้เลยว่าความม่วนซื่นนี่หาไสบ่ได้ โอ้ยหมอลำไฟไส้มารอแท้ แต่ก่อนเคยล่ำกับพุ่มพวงว่าบ่แม่นเคยล่ำกับผู้ใดก่อน ฮิตฮิตฮิต โอ้ยมาม่วนนะพี่น้องเนาะ ฟ้อนหมอลำสาธิตฟ้อน โอ้ยมาเรามาฟ้อนงามแถวหมอลำสาธิตข่อยบาดเนี่ย มันฟ้อนหรือซักก็เดียน อ้าวย่าไปพี่น้องย่าไป ฟ้อนกันเตียงขานั่นแต่ละโต๊ะ นี่ พุ่น หุ้ย ผ้ามัดหัวมีผูกกันอยู่หัวพร้อมนะคือใบไม้ ใบอันนี้มันจะใส่ย่ามคนตายนะครับผม <laughs> ว่าตายก็ใส่ได้ <laughs> โอ้ยม่วนแท้ นี่คือบรรยากาศย่ำคำณทงหน้ามือปราบพี่น้องครับ โอ้ยท่านี่สาธิตกำลังจีฟ้อนเกี่ยวสาวกำลังจีมือกำลังฟ้อน